สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกเข้าปุ้นบายกะฉ่อน วันนี้กะฉ่อน.com พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงรีดหลอมของคุณสมยศโลหะกิจนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณสมยศก็นั่งอยู่กับพวกเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ และขวามือสุดของผม
เทศบาชอนครับ
คุณเชษฐ์บายกะฉ่อนนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ เนื้อทองคำ หน้ากากทองคำและมวลสารที่เป็นทองคำ เกิดประสบการณ์หลอมไม่ละลาย ซึ่งวันนั้นคุณเชษฐ์ก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับถามคุณเชษฐ์ก่อนเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ว่าเหตุการณ์ทำไมมันไม่ละลายมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับผมในวันนั้นผมมาหลอมทอง ทำชีวิต994ตัว9.99 แล้วมีตะกรุดทองคำ2ดอก
ครับผม
หลอมไป ด้วยไฟ ตามปกติที่เรามาหลอมทุกครั้ง
ครับ ครับ
หลอมไปหลอมมาไม่ละลายครับ
อะไรไม่ละลายครับ
ตะกรุดไม่ละลายครับมีอยู่ดอกตะกรุดไม่ละลายครับ
โอ้หมายความว่ามวลสารที่เป็นทองคำละลายหมด
ละลายหมดแล้วครับ
แต่ตะกรุดดอกหนึ่ง
ไม่ละลายครับผม
อุ้ยยังไงครับเนี่ย
ไม่เชื่อถามคน
คุณพี่สมยศก็
ครับครับ
หลอมดู
ใช่ใช่ใช่ครับผมคือคนหลอมเองครับ
อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมครับ เป็นคนหลอมเองเลยนะเอายังไงครับ
ครับครับแล้วผมก็หลอมไป ใช้ไฟแรงก็ปกติมันก็ใช้ไฟแรงแล้วคือหลอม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 ตะกรุดมัน
ครับ
ก็หลอมมันละลายหมดแล้วแต่พอว่าพอเทตะกรุดยังอยู่เหมือนเดิมยังทรงตัวอยู่ครับไม่ละลายเลย
ดอกหนึ่ง
หลอมสองตะกรุดสองดอกละลายหนึ่งดอกเหลือหนึ่งดอกไม่ละลายยังอยู่เหมือนเดิมครับ
โอ
แล้วผมมาถามคุณเทพว่าเป็นยังไง
้
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกัน
แล้วคุณเทพว่า เราภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าอย่างนั้น มันไม่ได้มันดึกแล้วผมก็กลัว แล้วผมว่าแบบนี้เราเดี๋ยวสุทิศให้เราไปจุดธูปขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าว่าศักดิ์สิทธิ์จริงให้ละลายเลย แล้วก็หลอมครั้งที่สองละลาย
โอ้ ครับท่านผู้ชมครับคุณสมยศนะครับเป็นคนหลอมเองเป็นเจ้าของโรงหลอมนี้นะครับได้บอกว่าได้ไปจุดธูปเพื่อบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางว่าในการหลอมครั้งนี้เรามาทำในสิ่งที่ดี นะครับ สุดท้ายตะกรุดก็
ละลาย
ละลายเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าในการสร้างเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณในครั้งนี้นั้นนะครับซึ่ง เราไม่ได้มาปั่นกระแสนะครับไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่เราจะ ออกสื่อเพื่อโปรโมทเพื่อปลุกปั่นกระแสเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะในห้างวิทย์วรุณและเฮียโตวรุณสร้างเหรียญรุ่นนี้มาเพื่อแจกฟรีนะครับซึ่งไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะปั่นกระแสแต่เราต้องทำคลิปนี้เอาไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นจริงและคุณพี่สมยศก็สามารถยืนยันได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านสามารถเป็นเจ้าของเหรียญรุ่นนี้ได้นะครับ ติดตามได้ทาง www กะฉ่อน .com นะครับ ทางโซเชียลแคมก็กะฉ่อน .com YouTube ของเราครับ ค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ของเราครับ เข้าไปที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณคุณพี่สมยศมากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ